อาแปะเล่าเรื่อง
ผมชื่อกรณ์เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ ผมเคยมีกลุ่มเพื่อนอีกสามคน ชื่อว่าวาน คีน และก็ชิน แต่ตอนนี้เหลือกันอยู่สองคนแล้วก็คือผมกับชิน ส่วนอีกสองคนนั้นก็เสียชีวิตไปแล้ว วานเสียชีวิตไปก่อน ส่วนคีนก็เป็นคนต่อไป เรื่องที่ว่าเกิดอะไรขึ้นนั้น ผมจะเป็นคนเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของผมเอง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสองปีที่แล้วที่จังหวัดบุรีรัมย์ แถวบ้านของผมเป็นเหมือนบ้านเดี่ยว ที่ตั้งห่างๆกัน สภาพไม่ได้เจริญเหมือนคนเมือง แต่ก็ยังมีน้ำมีไฟใช้อยู่ ลองนึกถึงถนนสายหนึ่ง ที่กว้างพอแบ่งเป็นสองเลน มีต้นไม้สลับเสาไฟทางขนาบข้าง แล้วก็มีบ้านคนกับร้านขายของข้างทางเล็กๆ ประมาณนั้นเลย พวกผมมารู้จักกันที่โรงเรียนตอนขึ้นชั้นม.ปลาย เป็นช่วงที่หลายคนบอกว่ามันคือช่วงที่สนุกที่สุด ผมไม่เถียง เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากจริงๆ ทั้งผม วาน คีน แล้วก็ชิน พวกเราสามคนชอบเรื่องรถมาก โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ ยิ่งแต่งเยอะ ยิ่งท่อดัง ก็คือที่สุดของความเท่ แสดงออกถึงเงินที่มีเยอะพอจะมาแต่งรถได้ ในตอนนั้นด้วยความคึกคะนอง มันทำให้ผมคิดกันไปเองว่า สิ่งที่เราทำอยู่มันเท่ ขับไปที่ไหนก็มีแต่คนหันมามองตาม ไม่รู้ตัวเลยว่าคนที่มองนั้นด่าตามหลังอยู่ทั้งนั้น โดยเฉพาะวานที่ชอบท่อเสียงดัง และก็รถของวานคือรถที่ท่อดังที่สุด และวานนั้นชอบทำตัวเป็นหัวหน้ากลุ่มซะอย่างนั้น จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนนั้นเป็นคืนที่พวกผมเบื่อถนนเส้นเก่าที่ขับกันอยู่ทุกวัน ก็เลยนัดกันไปที่บ้านของผม ซึ่งอยู่ใกล้โรงเรียนที่สุด เพื่อออกความเห็นกันก่อนว่า ว่าจะเอายังไงดี ก่อนจะแยกย้ายกันเตรียมตัว แต่วันนี้ท่าทางของคีนมันดูแปลกๆไป ตอนที่พวกผมนั่งคุยกันมันก็ดูเม่อๆ เหมือนจะไม่ได้ฟังอะไรสักเท่าไหร่ แถมบางทีถามไปมันก็ตอบแค่เออเออ อืมอืม ไม่รู้คำถามด้วยซ้ำไป เฮ้ยไอ้คีน มึงได้ฟังพวกกูไหมวะเนี่ย วาเริ่มขึ้นเสียงเพราะความหงุดหงิดของคีน ตอบอะไรไม่ตรงคำถามอีกแล้ว พอคีนรู้ตัวมันก็สะดุ้งนิดนึง แล้วก็ยอมออกมาคุยดีๆ เออ กูวันนี้กูรู้สึกไม่ค่อยดีนิดหน่อย เมื่อคืนน่าจะนอนน้อย กูว่าคืนนี้กูอยากจะนอนว่ะ คีนตอบพวกผมแล้ว ก่อนที่มันจะก้มหน้าลงไป เอามือนวดขมับทั้งสองข้าง เหมือนเวลาที่เราปวดหัวแล้วเราชอบทำท่ากันแบบนี้ ผมรู้สึกเป็นห่วงมันมาก คีนมันดูอาการแปลกๆมา สองสาม วันแล้วเท่าที่ผมจับสังเกตได้ เหมือนมันจะเป็นฟิลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูเม่อๆชอบก้มหน้า เวลาออกไปขับรถด้วยกัน มันชอบขับลังท้ายสุดตลอด กูเห็นอยู่หรือว่าวันนี้จะหยุดพักไหมล่ะ รอคีนมันหายดีก่อน ชินแนะนำขึ้นมา แล้วก็เอามือตบไปที่หลังของคีนเบาๆ เหมือนจะสื่อให้มันไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาจริงๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก ห่วงมันเหมือนกัน แต่ในใจผมก็อยากจะขับไปนะแก้เครียดหลังเลิกเรียนนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องรอกู พวกมึงไปกันเถอะ กูอ่ะมีที่แนะนำอยู่ ถือว่าพวกมึงไปลองถนนก่อนกูหายไง คีนรีบตัดบทขึ้นมาก่อนที่พวกผมจะลงความเห็นกันว่าวันนี้เราจะต้องพัก ซึ่งพวกผมสนใจความคิดนี้มาก ได้ไปลองถนนได้ดูบรรยากาศกันก่อน ถ้าเหมาะ จะได้พามันขับไล่ไข้ไปด้วย เออดีไอเดียดีว่ะมึงตรงไหนอะ ผมพูดขึ้นมา และแสดงออกว่าผมกำลังสนใจความเห็นของมัน ผมมองหน้ามันแล้วก็ยิ้ม ก่อนจะพูดออกมาว่า มันคือถนนสายไหน ถนนสายนั้นเป็นถนนที่ห่างจากบ้านของทุกคนประมาณหนึ่ง เป็นเขตที่มีบ้านค่อนข้างเยอะ ถนนตรงนั้นเนื้อถนนค่อนข้างดี มีเสาไฟกับต้นไม้ให้บรรยากาศที่ดีด้วย เอาดิ กูว่าเจ๋งว่ะ วานเป็นคนเปิดขึ้นมาก่อนเลยว่ามันสนใจ อันนี้พวกผมเห็นด้วยกันอยู่แล้ว ผมกับชินก็เลยพยักหน้ากันไป ถือว่าไปลองถนนให้เพื่อนกันก่อน ดีไม่ดี พวกผมอาจจะได้เป็นถนนสายประจำก็ได้ ตอนนั้นแค่คิด ผมก็รู้สึกตื่นเต้นจนหยุดยิ้มไม่ได้เลย คินในตอนนั้นก็ดูพอใจกับปฏิกิริยาของพวกผมมาก มันบอกด้วยว่ามันเสียดาย เพราะมันน่าจะต้องกลับไปพักจริงๆ แค่ตอนนี้มันก็มึนหัวมากพอแล้ว พอมันบอกแบบนั้น พวกผมก็เลยคุยกันว่า งั้นเราก็แยกย้ายกันดีกว่า บ้านผมกับบ้านคีนอยู่ใกล้กัน ผมเลยอาสาไปส่งมันให้ ส่วนวานกับชิน พอรู้ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์กลับกันไปก่อน เหลือแค่ผมที่ตั้งใจจะไปส่งมัน ตอนมันมาซ้อนท้ายทุกอย่างก็ดูปกติสำหรับผม แต่ผมแอบมองผ่านกระจกไปมองด้านหลัง หน้ามันดูกังวล ดูคิดมากยังไงก็ไม่รู้ ตอนนั้นก็ห่วงเพื่อน ผมก็เลยคิดเข้าข้างมันว่า มันน่าจะไม่สบายจริงๆ เลยรีบขับไปให้ถึงบ้านมันก่อน พอเมื่อมาถึงบ้าน ผมก็บอกมันว่า พักผ่อนเยอะๆนะมึง หายไวๆ จะได้ขับไปถนนสายใหม่ด้วยกัน ตอนมันลงจากรถผม ท่าทีมันแปลกๆ มันดูลนๆ รีบๆยังไงก็ไม่รู้ มันไม่หันมามอง ผมก็เลยคิดว่ามันป่วยก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก แล้วผมก็ขับรถมาตามปกติ ผมรอชินกับวานอยู่กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของผม ไม่นานหลังจากที่ผมมาถึงผมก็ได้ยินเสียงท่อที่คุ้นเคย และแสงไฟจากหน้ารถของชิน มาจอดอยู่ข้างๆ มึงว่าไงก่อนถนนสายนี้กูว่าน่าขับมากเลยนะ ชินพูดขึ้นมาพร้อมกับมองไปบนถนน ถึงมันจะมีหลุมบ้างนิดหน่อย แต่ก็คิดว่าไม่น่าเป็นปัญหาในการขับ กูว่าดีน่าจะมากันครบ กูเสียดายมากเลยที่คินมันไม่สบาย ไม่ทันที่ชินจะได้ตอบก็มีเสียงรถอีกคันหนึ่งมาพอดี ในตอนแรกพวกผมไม่รู้กันด้วยซ้ำว่าเป็นรถของวาน รถใหม่เหรอวะวาน ชินทักรถของวานทันทีที่เห็น เอาจริงๆผมก็รู้สึกคุ้นๆมันเป็นรถใหม่ของวานก็จริง แต่ผมรู้สึกคุ้นมันอย่างน่าประหลาด เหมือนผมเคยเห็นที่ไหนสักแห่งแต่นึกไม่ออก สุดท้ายผมก็เลิกใส่ใจ เพราะรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดามันก็หน้าตาเหมือนเหมือนกันหมด เออกูยืมมา กูแอบเอาเหล้าพี่กูมาด้วย ขับกันสามคนถ้าคว่ำไปก็คงไม่หนักมั้ง วานหัวเราะก่อนจะเอาเหล้าขวดที่ว่าออกมาโชว์พวกผม เพราะความคึกคะนองในวัยนั้นพวกผมเลยเอากับมันด้วย ไปได้นึกถึงเลยว่าต่อให้ขับกันแค่สามคน ถ้าคว่ำมันอาจจะบาดเจ็บหนักได้อยู่ดี พวกผมยืนดื่มกันข้างรถอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ผมกับชินไม่ได้เมากันขนาดนั้นออกไปทางเกือบๆมึนๆ แต่คนที่เมาที่สุดน่าจะเป็นวานนี่แหละ ยืนก็เริ่มไม่ตรงแล้วซึ่งสภาพนี้ ขับรถยังไงก็มีแต่ล้มกับชนแน่ๆถ้าเป็นปัจจุบันตอนนี้ ผมกับชินก็คงห้ามไม่ให้มันขับและไล่มันกลับบ้านไปแล้วล่ะ แต่นี่มันเกิดเมื่อสองปีที่แล้ว ด้วยความที่ไม่ได้ยั้งคิด ไม่ได้ห้ามมันแถมยังเชียร์ด้วยซ้ำให้มันขับไวๆให้ลมโกรกหน้าเพื่อจะได้ส่างเมา เอาเลยไอ้วาน บิดให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะมึง เสียงชินที่ตะโกนเชียร์อยู่ข้างๆผมดังแทรกอยู่กับเสียงท่อรถของมันเอง ตอนนี้พวกผมทั้งสามคนนั่งค่อมอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์พร้อมที่จะออกตัวกันแล้ว ความเมาและแรงเชียร์ ทำให้วานเป็นคนแรกที่ออกตัวไปก่อน โดยที่มันไม่ยั้งมือในการบิดออกตัวเลยแม้แต่นิดเดียว โดยที่ชินตามหลังส่วนผมอยู่รั้งท้ายสุด มันเป็นช่วงเวลาที่พวกผมรู้สึกสนุกมาก ทั้งลมที่พัดโกรกทั้งหัวใจที่เต้นเร็วด้วยความตื่นเต้น ในตอนนั้นพวกผมไม่ได้คิดอะไรมาก มันสนุกจนผมไม่ได้รู้ตัวเลยสักนิดว่า ทางข้างหน้านั้น มีอาวุธของเพชฌฆาต ที่ขึงอยู่บนถนนอยู่ และเสี้ยววินาทีนั้นเอง ผมรู้สึกว่าภาพทุกอย่างมันช้าลง เสียงลมและเสียงท่อที่ก้องอยู่ในหูเมื่อสักครู่มันเงียบหายไปหมด ภาพรถมอเตอร์ไซค์และร่างของวาน ยังคงขับต่อไปข้างหน้า โดยที่หัวของวานนั้นแยกไปอีกทางหนึ่ง ของเหลวสีแดงสาดกระเซ็นมาที่ใบหน้าของผมและชิน จนมันแดงฉานไปหมด ในตอนนั้น ในสมองของพวกผมยังไม่ได้คิดเลยว่ามันคือน้ำอะไรและเกิดอะไรขึ้น แต่ปฏิกิริยาของร่างกายสั่งให้ผมกำเบรกแน่น จนรถของผมหยุดสนิท แต่ถึงอย่างนั้นผมก็รู้สึกได้ถึงบางอย่างที่เป็นเส้นเล็กๆเหนียวอยู่ที่คอของผม จนผมต้องล้มไปอยู่ข้างๆของชิน มันรู้สึกจุกอยู่ที่คอและแขนขาก็แสบมาก ชินขับเร็วกว่าผมมากมันน่าจะเจ็บกว่า ในตอนนั้นชินแน่นิ่งไปเลย ส่วนผมยังพอมีสติอยู่บ้าง กำลังคิดอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ภาพที่เห็นก็คือร่างของวานและมอเตอร์ไซค์ล้มห่างออกไปจากตัวผมพอสมควร ส่วนหัวของวานนั้น กำลังกลิ้งอยู่ โดยที่ทิ้งรอยเลือดเอาไว้ ตอนนั้นสายตาของผมไม่อาจเลื่อนหนีจากหัวของวานได้เลย ผมนั่งนิ่งค้างจ้องอยู่แบบนั้น จนกระทั่งหัวของวานกลิ้งมาอยู่ใกล้ๆผม มันเป็นภาพที่น่ากลัวและน่าขนลุกที่สุดในชีวิตของผม หัวของวานใบหน้าที่คุ้นเคยของเพื่อนที่อาบไปด้วยเลือด ตาของมันเบิกโพลงกอกไปมา ปากก็อ้าพงาบพงาบ คายของเหลวสีแดงข้นจนนองเป็นแอ่ง เหมือนว่ามันยังไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ถึงผมจะเคยได้ยินมาว่า หัวที่ถูกตัดออกไป จะมีชีวิตต่อได้อีกสักพัก แต่พอมาเจอกับตัวเองก็รู้สึกบอกไม่ถูก ผมมองหัวของเพื่อนที่ยังขยับอยู่แบบนั้น จนกระทั่งตัวผมเองนี่แหละ ที่ถูกความมืดเข้ามาบังตา จนภาพของวานก็กลบหายไป และนั่นก็คือเรื่องราว ตอนที่ผมเสียเพื่อนคนแรกไป ผมไม่รู้ตัวเองว่าหลับไปนานแค่ไหน แต่ที่รับรู้ได้เป็นอย่างแรกก็คือ กลิ่นยากับกลิ่นที่ดูสะอาดสะอาดบอกไม่ถูก ผมค่อยๆลืมตาขึ้นมา เสียงพูดคุยดังข้างเตียงแทรกเข้ามา แต่ตอนนั้นสติของผมมันน้อยเกินกว่าจะแยกว่าใครกำลังพูดถึงอะไร ตอนนี้ร่างกายของผมส่งสัญญาณรู้สึกตัวขึ้นมาแล้ว ภาพของวานมันยังคงติดตาของผมอยู่ สลัดไปยังไงก็คงไม่หลุด ผมคงได้เห็นภาพมันเป็นอย่างนี้อีกนานแน่ๆข่าวการเสียชีวิตของวานและการบาดเจ็บของผมกับชินลงข่าวอย่างรวดเร็ว ผมรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้น มันคงมีคนสมน้ำหน้า เพราะพวกผมเสียงดังกันจนน่ารำคาญ แต่ถึงขั้นเอาชีวิตกันผมรู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปหน่อยจนน่ากลัว ตอนนี้ผมกับชินฟื้นตัวเต็มที่แล้ว ผมได้รับบาดเจ็บจากรถล้มเป็นรอยถลอกยาวที่แขนและขา มีอาการช้ำและกระดูกร้าว จนต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาล ส่วนชิน หนักกว่าผมตรงที่ว่ามันขับเร็วกว่า กระดูกมันหักและได้แผลที่ลำคออีกด้วย หมอเป็นคนมาบอกกับพวกผมว่า ในที่เกิดเหตุ มีเอ็นสำหรับตกปลาขึงอยู่ระหว่างเสาไฟฟ้ากับต้นไม้ มันขึงตึงเอาไว้แน่นพอที่จะตัดศีรษะของวานจนขาดได้ โชคยังดีที่พวกผมเบรกกันทัน และก็ไม่ได้ขับเร็วเท่า เลยไม่ได้ถึงแก่ชีวิตเหมือนกับวาน การที่ตำรวจมาช่วยยืนยันกันอีกคน ว่าวานตายไปแล้วจริงๆ มันทำให้ผมเสียใจอย่างมาก จะไปงานศพของเพื่อนก็ไม่ได้ เพราะหมอไม่อนุญาต ส่วนผมกับชินนั้น ก็เลยทำได้แค่ไว้อาลัยให้กับวาน อยู่ในโรงพยาบาลกันสองคน คีน คือคนที่ผมเป็นห่วง มันดูจะสนิทกับวานมากที่สุดในกลุ่มแล้ว เพราะผมเห็นสองคนนี้คุยกันบ่อยมาก มึงว่าคีนมันป่วยหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ ชินพูดขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ ระหว่างที่เราสองคนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ผมไม่อยากจะจับผิดคีนหรอก แต่มันเงียบหายไปนานมากเลยจริงๆ ไม่แม้แต่จะส่งข้อความมาถามอาการพวกผมเลย ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เหมือนมันจะพยายามหลบหน้าพวกผมอยู่ ไม่รู้ดิ กูว่าอาการมันดูปกติไม่ได้ดูหนักนะ เหมือนจะแค่ปวดหัวธรรมดา ผมตอบออกไปตามตรง แล้วก็หยิบโทรศัพท์ด้วยมือข้างที่ไม่เจ็บ ขึ้นมาดูข้อความ และผมตั้งใจจะส่งข้อความไปหามัน ตั้งแต่วันที่ผมอวยพรให้มันหายเร็วๆนั้น มันดูเหมือนหลบหน้าพวกผมไปแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เออ กูว่าออกจากโรงพยาบาลแล้ว เราไปหากันไหม ชินชวนผมขึ้นมา หลังจากที่ผมวางโทรศัพท์ลง ซึ่งความคิดนั้นมันก็ตรงกับผมพอดี ผมจึงตัดสินใจที่จะตกลงตามความเห็นนั้น
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ